ครับพี่นวินโห ตึงจัดอะพี่ เป็นที่อะไรสัตว์ไอหมา
พี่เปาสวัสดีครับพี่
เห็นไหมบอกแล้วมีแต่คนสวัสดีผู้อาวุโส
ไม่เจ็บเพราะเราเล่นแล้วเราไม่เขิน
คนอาวุโส
พี่ชาลีสวัสดีครับพี่ชาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาลีฟ
อยากแก้เมื่อไหร่ก็บอกนะพี่เดินใหม่แล้วนะครับพี่40,000เดี๋ยวทบไปอีก40,000
ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ผมก็ไม่ได้ซ้อมครับพี่ไม่ได้ซ้อมเหมือนกัน ไม่ได้ซ้อมเหมือนกันครับไม่ซ้อมเหมือนกัน
รอก่อนครับรอก่อนครับ
ได้ข่าวว่าเป็นคอมใหม่คอมแรงขึ้นแต่ว่าฝีมือเท่าเดิมวันนี้ก็ไม่เอานะครับ
โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
สีดำยัดให้เราเด้อ
X X X แจ็คว่ากู
เออ
โดนอยู่แล้วพี่ปาโดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้ว
ไป
เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้
กูเข้าห้องการเวลาแป๊บ
เฮ้เข้างานเวลา
รถเดินทำเพื่ออะไรเดินไปแต่กูทำไมเนี่ย
สัตว์หาย
เอ้าไอ้เคียงจอดไปถึง2 ชั่วโมงเลย
ไม่อยู่ในไม่ธนาคารแน่เลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มาเชฟบวกอะไรพี่
4
อุ้ยบวก5ตียากไหม
มันไม่ยากหรอกแค่ใช้ตังค์
ใช้เท่าไหร่พี่ขาดอีกเท่าไหร่ผมช่วย
5 ล้านมาดิ
โอ้มาสบายมากเอาไปก่อน 5,000
โอ้ยเหี้ยอย่าบวกเดียวเนี่ยจบเลย
เขามาลงตรงนี้ทำไม
ไม่นะพี่เป็ดจะจอดตรงนี้พี่
มาลงตรงนี้ทำไมอ่ะ
อ๋อ งั้นธนาคารนะพี่ผมเข้าไปดูครับมีธนาคารนะพี่
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อ้าวรถกูไปไหนแล้ววะ
ลบพี่ธนาคาร
อ้าวมันเปิดแล้วเหรอ
ไปมิดไนท์วันไหนครับ
เฮ้ยผลสำรองเอาให้ครับผลสำรองเอาให้ครับเรียบร้อย
เฮ้ยคุยมึงไว้ผลสำรอง
โอ้
ที่ผลสำรองเอ้ยเฮียที่โตสำรอง
ทุกวันนี้
สภาพมันก็เป็นแค่ตัวสำรองเลยวะมึงไงเฮียเป็นแค่ตัวสำรองไอ้ควายเฮีย
กับย้อนหลัง
ไม่ได้ไม่คลองเขาหรอกไอ้เฮียจะไปรักเขาไอ้เฮีย
แบบใน YouTube
ไปดูฟอร์มไปดูจีบสาวมาที่ฟอร์มฟาร์มไอ้ควายทุเรศเลย
จ้างเขาไม่ได้
ทุเรศไอ้ควายอะไรครับอะไรอ่ะพูดดิอะไรครับมึงเล่นอะไรกู มึงเล่นอะไรกูครับผมเล่นอะไรกูครับเล่นอะไรกูแล้วมึงทำแล้วเป็นไรแล้วเป็นไรแล้วเป็นไร
แล้วเป็นไร
ไอ้ผัวสำรองไอ้ผัวสำรอง
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยผัวสำรอง
งงเป็นผัวสำรองเฉย แต่มีอะไรครับพี่ผมตอบไม่ได้
ไอ้ผัวสำรอง ไปวัดไปนั่งจีบสาวพอมาแฟมฟอร์มฟาร์มไอ้เหี้ยกู
มันเนื้อหอมจังวะหนุ่ม
ไอ้เหี้ย
อันนี้มึงด่าใครเธอมึงด่าใครเดี๋ยว
6 โมงเย็นฟอร์มไม่กูติดธุระนะเพื่อน6 โมงเย็นกูติดธุระนะเพื่อนติดธุระฟังเพลง6 โมงเย็นน่ะไอ้เหี้ย
อะไรมึงวะ
ไอ้ผมติดธุระนะเพื่อน
ไปวัด
พี่ชาลีมันไปวัดไปจีบสาวใช่พี่
ไอ้เหี้ย
สาวเข้าหาเองเลยปะ
เอ
งง
บ้าเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจุกอะมึงรู้นะมึงโทรหาไอ้เหี้ยจุกยังมันกลับมาแล้วเนี่ย
โทรหาเลยพี่เขากำลังลงจากเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
กลับมาแล้วฮะ
เขาบอกว่าเขากำลังลงจากเขาพี่เขาบอก
พี่
อะไรเครื่องบินมันบินชั่วโมงเดียวไหมเหรอ
ไม่รู้พี่ โทรไปหาประมาณช่วง5 โมงอะพี่5 โมงอะพี่
มึงโทรเลยมึงเปิด phone เลยมึงโทรแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูเปิด phone ให้แป๊บนึงเดี๋ยวกูโทรเดี๋ยวกูเปิด
ได้พี่
phone
เบาๆนะกะเพื่อนมันก็
อะไรพี่เป่าแล้วพี่อะไรมาบอกผมขาสวยอะไรพี่ใช่ไหมเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยพี่
โอ้โห
มันลึกเกินไปไหมเนี่ยพี่
โอ้โห
มันใช่เรื่องไหมเนี่ยผมไปเห็นคลิปมาเนี่ย
อ๋อ
พูดตอนไหนว่าขาสวยครับ
ใน
โอ้โห
เยอะแยะ
พูดตอนไหนวะ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
อ๋อบอกขาเรียว
มากเลย
โอ้โห
ไอ้ขาแจ็คเท่าแขนพี่อะเท่าแขนอะเท่าแขนอะ
เหรอ
ใช่ขา
เล็กกว่าด้วยพี่
ขามันเล็กขามันเล็กขามันเล็ก
นี่มันรับแล้ว
ไอ้กะ
กูถามว่ามึงอยู่ไหน
ว่าไงพี่
อยู่บ้านไอ้สัตว์เพิ่งถึงเนี่ย
บ้านใคร
บ้านตัวเองดิเฮีย
บ้านใครบ้านมึงหรือบ้านเซิร์กหรือบ้านใคร
บ้านเซิร์กอะที่มีเซิร์กด้วยอะ
บ้านที่มีเซิร์กด้วยโอเค
แล้วกูถามว่ามึงจะเปิดคอมไหมวันนี้
กูเพิ่งถึงเมื่อกี้กูจะเก็บขี้แมวอะไร
มึงอย่าตอแหลไอ้เหี้ยจุก
ตอนแรกไอ้เฮียแล้วมึงไปมึงลองไปขับไอ้สัตว์
มึง มึง
ไอ้เฮีย
ไว้เวลามึงเนี่ย airdrop อะถ้ามึงไม่เข้ามามึงโดน500,000เพราะมึงไม่ได้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วไอ้โง่
2 นาที
โอ้โห
2 นาที
ไปบ้านไป airdrop ดีกว่าไป drop แล้วเจอบ้านแล้วเดี๋ยวกระทืบหมอกันดีกว่าวันเนี่ยว่า
เฮ้ยเอาพี่ผมเอาด้วยผมเอาด้วย
แล้วรถหายไปไหนหมดเนี่ยไอ้สัตว์
รถหายอ่ะ
ไม่เดี๋ยวรอไป drop มึงขับไปรอบ้านกันเลยทั้งนั้นอะ
สิป่ะ
เดี๋ยวอุ้มกลับเอา
โอ้ยโชคเห็นหน้าเห็นตาแล้วเชี่ยเห็นหน้าเห็นตาเลยไอ้เหี้ยป้าติดสามมือวัดไม่ได้โชคไอ้เหี้ยไม่เห็นหน้าเห็นตาเนี่ย